โทรมาแล้วแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ทิศอีลบแล้วยังตอนนี้ในจังแม่มีตั้งจัมโบ้
เด็กเดียวบอกว่าไม่เอาไรพอกูนั่งกับเพื่อนชอบฟากชอบโทร
ไปเซอร์ให้แม่มเดี๋ยวใจพักไม่ต้องใส่ร้านอยู่หน้าแมคโคร
กูจะนั่งอีกครึ่งชั่วโมงกวนอีตายห้องแค่นี้เลยจะโม
แคบแคบใจทันโมโหถ้าโทรรอบซ่องรับรองเจ็บตัว
ไอ้ยา เดี๋ยวกูไปเสิร์ฟห้องให้เมมก่อน ไหนอะเมมไม่ใช่มีมันก็ไม่ใช่ใครไร
ไม่ใช่เพื่อไอ้บัวเพิ่งไปเซอร์เด็กเดียวนี่เปิดกล้องเลยดิ
อืม
ใส่ดีมันบัววันนี้ เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่หน้ารถแมคโครนะฮะแมคโครโร
เอาเลยเต็มไม่บอกว่าแมคโครห้างแมคโครห้าง บอกว่าแมคโครแมคโครกูก็มาเลยตรงนี้นะ
กูมันนี่รำบีจิเตอร์กว่าหมูของมึงแค่นี้แหละ
เออแค่นี้แหละ
พิจิต พิจิต พิจิต
อะไร
วันวันไม่ได้ใช้ไรอยู่บ้านเดียวใจเอานี่มาแล้วแล้ว
มึงอย่ามาขึ้นเสียงแถวนี้เพื่อนเพื่อนกูมีกูชัดเดี๋ยวออกข้าว
ต่อหน้าเพื่อนแล้วทำเป็นร้อยกูคอยตั้งนานไปเลยไปคุดเปล่า
ไปก่อนแต่เดี๋ยวกูตามไปไม่โดนสักทีมึงไม่หยุดต่ำเท้า
ไอ้ย่าเพื่อนทิศร้อยเหลาวกว่าข้าวบานสามตายเหลาวมึง
กูไม่ใช่คนกว่าเมียที่เพื่อนเนอะ
นี่นะว่าหน้าแก๊งเราต้องปัดนี้เลย
เดี๋ยวมึงกลับบ้านแล้วมึงตายมึงก่อนเลย
แมม แมม แมม
ตีหนึ่งแล้วมึงเพิ่งถึงบ้านบอกกูไม่นานเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
ไม่ต้องแรงมากไอ้นะกูให้มึงแค่เปิดตู้แต่เดี๋ยวกูชัดลับ
กูโทรไปรอยว่าซ้ายนึกว่ามึงตายเห็นมาไม่คนรับ
มึงโทรป่าใดกูไม่ใช่ได้ยินอ๋อตอนนั่งกินซาวันหนังทับ
กูบอกแล้วถ้าดึกไม่ต้องกลับกูพับผ้าให้แล้วนอนนอกเลยมึง
มึงแรงวันนี้อะแมม เดี๋ยวกูกั้งให้อยู่ในบ้านลาบลาวแล้วเดี๋ยวจ้ะ
ข้ามาทำยัน
เปิดตู้
พี่เพื่อนพี่นี่มานั่งเต็มบ้านแม่มเจ็บขี้ก็มีห้ามเดินบ้านไปห้องน้ำ
พี่เองก็ไม่รู้ทำบื้อรับข่าวมือถือก็ไม่ยอมลบต้องให้เมียมาตาม
ตั้งแต่ต่อชาเป็นตอนไปไม่ว่าเพื่อนคนไหนแม่มก็ข้อสั่งห้าม
กูพี่บอกมันไม่รู้กี่หนมันไม่ฟังสักคนยังมานั่งกินน้ำ
ถึงคนใส่เสื้อสีครามที่พี่เวียดนามคนที่สามชื่อไร
ใช่อะ
ไม่แลนี่ใส่ดีคนนั้นให้มาตา
เล่นเหล้าไม่ได้นะมึงนะ
ล่อตรงไหน แม่ไม่ดูพิทิศลอกนางกินคนเดียวให้มาเพื่อนสักคน
กูนั่งกินคนเดียวก็ได้ สาม
พิทิศแลมันเป็นคนบันปื้อวะ
แบบไหนวะ
พิทิศโทรมา ว่าปื้มพี่ทิด
อันมึงอยู่ในใส่ไม่ทำกับข้าวออกไปในเหลาในข้าวแล้วนี่กู
แม่แม่มาช่วยงานซบปากกอบปากซอยที่แกทุกพวกต้อยนอนตายนะเอ็นดู
แล้วถึงในงานแกงไรไปกินสักจานเพราะว่าที่บ้านมีแต่น้ำบูดู
ในงานก็แกงไรมั่งกูไม่ใช่แหล่ที่พวกคุยมานี่แต่กูไม่ใช่รู้ บ้าไม่เรื่องแกงมาทำกูมือมึงก็รู้กูอยู่แต่ในวง
ว่าปลื้มมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มใส่ทุ่งพาไปให้ว่าพี่ทิด
แปลกๆนะมึงหันชอบแรกถึงเงียบชี้นี่กูเห็น
แล้วงานซบอีให้ดังพื้นแล้ว
ยายรู้นะว่ามึงไปเล่นไพ่แต่ตายมันปากกอบเลยมึง
แค่แค่แค่นี้แหละ พี่ทิดส่งใส่กูเหลาแล้ว เสียวจังกู กูไม่ได้ชวนมึงมานะมึงมาเล่นเองนะ พี่ทิด วันเกิดของน้องปีนี้พี่เสือไรให้น้องมั่งละพี่
กูเอาตังค์ในข้อมึงก็ไม่ให้ที่กูทำงานได้ก็มึงเอาทุกที่
แล้วไซไม่เก็บเวลาฮิตนี่พี่ลองคิดแลว่าอีครบรอบปี
พอเก็บได้สักพันสองพันมึงว่ามึงไม่ทันให้มายืมก่อนตี
สรุปคือวันเกิดปีนี้พี่ไม่มีของขวัญให้กับแมม
เดี๋ยวกูเอาตังค์ในเล่าเงินเดือนก็มึงเอาหนาพายก็มึงเอาทุกเบอร์ก็มึงเอานี่เอาของขวัญมันเกินแล้ว
อย่าว่ามันไม่รู้นะที่ยับเวนนะ
เมียที่บ้านโมสู้เป็นมันนี่เมมไหม ลาบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าปื้มมีอะไรครับ
หมวดครับผมจะแจงจับเมียมันเปิดเปล่าหลักเบียร์ไปเล่นผายสี่พัน
ผู้ต้องหาชื่อจริงชื่อไรหลักแรกป่าได้คุณช่วยบอกผมกัน
ชื่อแมมกิจิตชิปให้หลักแรกวันชายหรือตอนบ่ายวันจันทร์
ถึงเมียคุณไปเล่นที่ไหนกับใครเวลาป่าได้หรือไปเล่นทั้งวัน
พอมันเล่นมันไม่เคยแหลวันบางทีซ่องวันต่อยลบบานที
ถึงคุณจะดำเนินคดีใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับผมแค่มาข้อช่วยให้หมดไปคู่นี่ว่าเอออย่าเล่นแล้วทีหลังกัน
ถ้าผมไปคือว่าผมจับมันครับ
อันผมไม่แจ้งนะครับ
เอา จับต่างพัวต่างเมียว่าง